ค่ะ สวัสดีค่ะ สวนฤาษีผสมมหาสารคามนะคะ เอ่อ วันนี้จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกัน ว่าจากที่เราย้ายจากมหาสารคามมายโสธรบ้านแม่นะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาคม ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาอันนี้ต้นเดือนมีนารวมก็ทั้งหมดก็ ห้าเดือนเนาะ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะว่า เราทำอะไรบ้างและเราได้อะไรบ้างแล้วนะคะ ไปชมกันค่ะ ค่ะตรงส่วนนี้อิ๋วจัดเป็นซุ้ม ซุ้มหน้าบ้านหน้าโรงรถเลยนะคะ อันนี้จะจะเรียนให้ทราบเราอยู่ทุ่งนานะคะ พื้นที่โดยรอบ เป็นทุ่งนา ภาคอีสานนะคะ ช่วงนี้กำลังเข้าสู่หน้าแล้ง เอ่ออยู่มาอยู่กับพ่อกับแม่ทำ สวนฤาษีผสมด้วย แล้วก็เกษตรผสมผสานด้วยนะคะ ตามที่เพื่อนๆเคยได้รู้กันแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินเที่ยวกันนะคะ เอ่อของของเรามีทั้งลงดิน แล้วก็ลงกระถาง ไล่ดูเรื่อยๆเลย ช่วงนี้รู้สึกว่า อากาศแบบนี้ ฤาษี ฤาษีที่สวนของอิ๋วจะเป็นสีส้มไปซะเยอะเลย เนี่ยค่ะ ออกโทนส้มกันทั้งนั้นเลย ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเนี่ย น้ำตาลแบบนี้ เนี่ยเป็นตัวเด่นเลย แต่ถ้าหนาวหน่อยจะเป็นเป็นสีส้มไปทั้งหมดเลย แต่ถ้าอยู่ภาคใต้ลงไปภาคใต้จะออกแดงๆนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็ปลูกคุณนายตื่นสายไปด้วย ใช้ไม้ไม้ไม้ตาย ไม้ที่ตายแล้วของพ่อเอามาวางประดับตกแต่งนะคะ อันนี้อันนี้ตัวนี้ปีกนกยักษ์ กำลังสีส้ม สีโอรส บางตัวก็เป็นสีชมพูที่ใบแก่แล้วนะคะ อันนี้จะขายดีมาก เนี่ยที่อิ๋วตัดขายนะคะกิ่งละสิบบาทอย่างนี้แหละ เดี๋ยววันนี้ ถ้าเวลาเหลือจะ สอนวิธี ชำแบบง่ายๆให้ด้วยนะคะ อันนี้พัดยศ อันนี้ตั้งใจว่าจะพาชมพัดยศนะคะ เพราะว่าเธอช่วงนี้เธอจะแบบ สีสันแสบตามาก อันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะคะ สายพันธุ์เดียวกันนะ ไอ้ต้นนี้ตัดเขาบ่อยมาก <laughs> ตัดเขาบ่อยเขาผลิยอดขึ้นมาไม่ทันเนี่ย เป็นคนละสีเลย ทั้งๆที่ว่าเป็นต้นเดียวกันนะคะ นี่กรีนชมพู อันนี้ตั้งใจจะทำ เอ่อคุณนายตื่นสายให้ ให้เป็นแนวไปนู่นเลยนะคะ นี่ อันนี้ทำสวนกับอีเอ้ยกับ กับแม่กับพ่อสามคนนะคะ นี่บรรยากาศ ตัวนี้ ภาพจะไวไปไหม อันนี้ไปลาก ไปลากตอไม้กับพ่อมา ตอไม้ที่ไม่ได้ใช้ ส่วนมากพ่อจะเผาทิ้งนะ อยู่มาเจอเห็นมันสวยอ่ะ เนี่ย ท่อนมงท่อนไม้เนี่ยไปขนมา เนี่ยอยากให้ดูพัดยศ สวยมาก ไม่รู้ว่ากล้องสีจะนำเสนอได้แบบชัดเจนไหม เนี่ยค่ะ ที่สวนของอิ๋วนี่ทั้งหมด เอ่อ กิ่งละสิบบาททั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเราก็มีแบ่งปัน กิ่งละสิบบาท มีค่า อันนี้ อันนี้อะไรนะ หัวใจทศกัณฐ์ แต่ว่ากิ่งยังไม่ค่อยยาวนะคะ พันธุ์นี้กิ่งจะสั้น ตัวนี้กำลังออกแสงเลย <laughs> เนี่ย กิ่ง กิ่งเขาไม่ยาวค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้ไปจะสั้นนะคะ แต่ว่าก็ติดง่าย กำลังเพาะไปเต็มเลย นี่ค่ะ จะทำแนวยาวไปอย่างนี้ อันนี้ก็ปลูกบวบ นี่ขยายเริ่มจากขนมาจากมหาสารคามสีละหนึ่งกิ่งนะคะ ใช้ความพยายามมาก นี่ไปหาแบกท่อนไม้กับพ่อมา เนี่ยค่ะ เพิ่งปลูกใหม่ สีที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ที่เขาเป็นสีส้มแล้วตอนนี้ถ้าปลูกใหม่เขาจะเป็นสีนี้นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งกิ่งหนึ่งยอดทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยชำง่ายๆ เพื่อนๆรับไปก็ปักชำเป็นลักษณะนี้ค่ะ แต่ว่าเนี่ยประมาณสองเดือนแล้วนะคะ สองเดือนเขาจะเริ่มแตกพุ่ม แตกพุ่มอย่างนี้ แล้วพอเขาได้น้ำได้อาหารดีๆ เขาก็จะออกสีของเขาเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์แคะ ปลูกเป็น อันตัวนี้ก็แคะ เนี่ย สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าชอบก็แอดไลน์เข้ามานะคะ เดี๋ยวอิ๋วให้เลือกสีแล้วจัดส่งให้ สีตัวไหนที่พร้อมที่จะส่งก็จะแจ้งจะส่งให้ดูเลย แล้วก็ปัก โอเอซิส ไปอย่างดี มีเคลมด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเสียหายจากการเดินทาง เคลม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มีเก็บเงินปลายทาง แต่ขอขออนุญาตบวกเพิ่ม ยี่สิบบาทนะคะ จ่ายภาษีเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับใส่กระถางเตี้ย ใส่กระถางเตี้ยแบบนี้ก็จะเป็นพุ่มสวยนะคะ อันนี้พอดีตัดบ่อย ตัดบ่อยมันก็เลย อืม วันนี้น่าจะเวลาไม่พอ มันจะยาวไป เดี๋ยวไปขอเป็นคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาชำให้ดู เพื่อนๆที่สนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวอิ๋วจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ฤาษีผสมมหาสารคาม แต่มาประจำอยู่ที่ยโสธรแล้วนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ